ไปไหนเอ่ย นิวเคลียร์ ยังโมโหตัวเองไม่หายเลยเมื่อกี้ แม่ง
Location exposed.
เอาว่ะ มาถึงก็เจ็ดเลยว่ะ บิน ดูหรือเปล่า
First blood.
ไม่สนอะไรทั้งนั้นครับ เก็บตังค์อย่างเดียว
Skill chip ready for upgrade.
ครบ เดี๋ยวซื้อเข็มฉีดยา คุณยิงผมทำไมครับ
Engaging the enemies.
แอร์ไตใส่ด้วย
Enemy down. Enemy eliminated.
ฮอมาฮอมา
จอดข้างบนว่ะ ทิ้งแล้ว ทิ้ง ทิ้งแล้ว ทิ้งแล้ว
อืม
The safe zone is collapsing.
จะเข้าหรือจะออก
มาเอา skill ก่อนก็ได้พี่มันยังไม่มาถึงตรงนี้ใครยังไม่มี skill รอพี่ยำสเกลอะ
โอเค ตีเดิม
โหยที่นี้อีกแล้ว
มันตั้งใจมาแก้แค้นเราอะนะ
แล้ว
Your teammate has been killed. Get the dog tags and help them return to the battle.
มองไม่เห็นนะมีสเกลแบบ
สโนว์อะบอดไปหาน้อง พี่อ้อม
สองตัวอีกตัวหนึ่งกำลังตามมา พี่ดิมระวัง
The airdrop is coming.
มันมีตัวที่อยู่ที่ยำ ยำเปิดไมค์บอกบ้างดิ
หนูปังมาช่วยพี่ดิมแล้วนะพี่จะไปช่วยกัน
โอเค มันมียิงอยู่ที่พี่เนี่ย มีตายอยู่ข้างในด้วยนะ
เก็บเงินให้ก่อนเลย
Airdrop in.
Engaging.
เอามา
Enemy down.
Get the dog tags. Dog tags have been scanned successfully. Your teammate will return to the battle when the next revive flight arrives.
มันน่าจะยังเกิดไม่ได้ให้บางเราน่าจะมาซื้อที่กิวม่วงนี่แหละที่นิวเคลียร์เราเนี่ยแหละมันไม่ได้ซื้อ
นี่ Holy Water ยังอยู่ ที ซี ปอนก็ยังอยู่ มาด้วยกันหรือเปล่า มีคนวิ่งลงจาก ไอ้นี่ไปอัปเกรด มีคนวิ่งไปอัปเกรดตัวหนึ่ง
วิ่งมาจากไหน
วิ่งมาจากพี่เนี่ย เนี่ยยิงอยู่ ใช่เปล่า ข้างล่างล่างล่าง ลงไปเลยดิม ปาง ใครวะ ดูชื่อไม่ออก
ระบอด
โอเค ไม่ใช่บอท ศพมันอยู่ไหนอะไอคนนั้นอะ
นี่อยู่นี่ไอ้ศพบอดี้
ไอตัวสโนว์ไปไหนวะ
The airdrop is coming.
กล่องมาละ
มันถือล็อกคอดีกว่า
กล่องมาทางเรา แต่ว่าไม่รู้ต้นสายอยู่ไหน เก็บตังค์ก่อน
จะมาเก็บเพื่อนไหมเนี่ยหรือว่าเพื่อนมันเกิดมาแล้ววะ มาแล้วมาแล้ว พอมา นี่
เรียบร้อย ตายเลย
หนึ่งคิวนะ
ตายแต่ตายเลยนะ
ล็อกคอเพื่อนมึงอะ <laughs>
เอาเอากล่อง กล่องแค่สองกล่องลงฟาร์ม พี่ออกมาแล้วนะ
Airdrop has been delivered.
วิ่งด้วย จ้วง ใส่จ้วง กล่องลงฝั่งนู้นหมดเลยวะ ไม่มีรถเลย แล้วผมกำลังจ้วง
Airdrop has been delivered.
เหลือจีซัดคนหนึ่งอยู่
อืม แต่มันยิงคนอยู่นะเมื่อกี้อะ กล่องก็ยังไม่หาย นี่ก็คนเนี่ย คิวเม็ด อะไรเนี่ย ฉันถามจริงเธอจะไม่มีรถให้ฉันเลยเหรอ
เออ ไม่มีคนยิงมังอ๋อบอทมั้ง
โอเคได้รถละ ยังไม่มีกล่องไหนหาย
Airdrop in.
The airdrop is coming.
ยังต้องหัดเปิดไมค์บอกบ้างนะ
พี่ยำเข้าวงมา
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
มีฮออยู่ร้านเบส
โอเค
Airdrop has been delivered.
มีคนเปิดตรงฟาร์มไปแล้ว
มีรถไหม
พี่ลองแวะฟาร์มก่อน มีตีนว่ะ มีฮอเข้า แล้วก็มีตีน พูดไม่เพราะเลย พูดตีน บอกตัวเอง บอกตัวเองด้วยนะ ฮอจอดกล่องเขียวอะ มึงวัดใจกับกูกล่องชมพูปะเนี่ย
ยำวิ่งมาก่อนนะมันไม่มีรถ
มึงวัดใจกับกูกล่องชมพูปะเนี่ย ไปกล่องชมพูละ โอ้ย สไนสอง โอ เค
The airdrop is coming.
Been delivered.
ที่ฟาร์มมีคนนะเนาะ สไนสองอยู่ ไม่มันขับหออกไปแต่มันทิ้งคนไว้ไง มีสไน ยิงปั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 ง
Airdrop has been delivered.
ไปกล่องนั้นก็ได้วะ
เฮ้ย แยกล่างพี่อยู่กับบาง
The safe zone is collapsing.
อยู่ตรงกล่องเขียว
เอากล่องนี้ก็ได้ สี่ร้อยนัดกระสุน ไป ที่รันเบสไม่มีใครนะ ถ้าจะมา พี่เก็บแล้ว เอ้ยไพไลพูดผิด พี่เก็บไปแล้วกล่อง
มันก็ไม่สู้อ่ะบางก็ไม่สู้มันอยู่แถวเนี้ยเมื่อกี้มันยิงกับบางอยู่ตรงกล่องเขียว แล้วมันก็หายไป
สไนอะ
The airdrop is coming.
ตัวผู้ชาย ตัวอนิเมะผู้ชาย
น่าจะทีแซดปอน ตัวอนิเมะผู้ชายอะ เสียงยิงอยู่ข้างหูมากเลย
งั้นข้างหน้าตัวหนึ่งคนปะ
Airdrop has been delivered.
พี่วิ่งใต้อุโมงค์ไป
ปืนหมดละพี่ยม
นี่มาเอาที่เนี่ย ที่พี่เนี่ย กล่องใหม่ก็ได้ กล่องใหม่ที่เพิ่งลงก็ไม่น่ามี พี่กำลังไป เฮ้ย เสียงใครกระโดด อ๋อ ตกใจ
Engaging the enemies. Enemy down. Enemy eliminated.
ไปเอากล่องไหนๆก็ ไหนๆแล้ว
The airdrop is coming.
ขอ เออาร์สักกระบอก
Half of the teams are eliminated.
เนี่ย สองคนนี้น่าจะอยู่ด้วยกัน
Airdrop has been delivered.
เขาเล่นเซฟเหมือนกันนะ ซ้ายมีคน
ยัง เกาบ่อยๆนะ ในวงนั่นแหละไม่ไปไหนแล้ว
Reloading. Changing mag. Cover me.
เปิดว่าอยู่ในฟาร์ม
มันน่าจะยังอยู่ในฟาร์ม
อยู่ในฟาร์มนั่นแหละ
เขาเล่น เขาเล่น safe อยู่
ยามวิ่งตามมา
โอ้ยรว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 ย วิ่งไม่ถึงกล่องเลยทีมัวแต่เก็บตังค์
อืม เล่นควันมันพี่
อยู่กับน้องเหรอ ยังอยู่ในฟาร์มอะเสียงอะ
เจ็บแล้วเนี่ยอยู่เนี่ย มันมีสไนด์สองมัน
ไม่มี
แม่นซะด้วยเราอ่ะ
เออข้างล่างอะ
ไปซื้อเข็มทันปะ
เจ็บเจ็บ มันเล่นส กิลควันนะ
The safe zone is collapsing.
The airdrop is coming.
สองตัวนี่หว่า
ใช่สองตัวน้องสองตัว
ใช่ของตัวลอง
ควันกับแยกล่างปะ
ขึ้นมาแล้วเนอะ ขึ้นมาหาตัวนึง
Airdrop has been delivered.
โอ้ยวงบีบอ่ะไม่ทัน ไปดีกว่า
ไปไหนแล้ววะ
มันมันอยู่รถสองตัว พยายามตะเก้าหน่อย เออตรงนู้นอ่ะสองตัวตรงเราโล่งแล้ว
อืมเห็นละ
ลองไป เสียงใครยิงอะไรวะปอกแป๊ก
อยู่หลังกองฟาง
ไปเล่นทำไม
เจ็บเจ็บ แยกล่างแล้ว นี่
ล้มปะ
ล้มล้มตัวนึง
ล้มดาวดาว
น่าจะมีฮิวอ่ะพี่ ไอตัวที่ วิ่งอยู่นั่นแยกล่างนะ
Airdrop has been delivered.
ยิงให้หายเพราะมันงง
มีเข็มฉีดยา
ล้มล้มล้ม
มีเข็ม
อยู่ตรงบ้านตรงบ้านที่ซ้ำที่ซ้ำมันละ
กำลังไปทุกคน
โอ้ยวง วงมัน
มีมีคนเล่นบ้องอยู่ข้างหน้าเราอยู่หลังคาอยู่หลังคา
มันชุบเพื่อนมาแล้วอะพี่
สองตัว ขึ้นรถถัง ใครมันยิงมาจากข้างหลัง
สองตัว
Down to the last five teams.
เชียร์รถถังมัน
มันชุบเพื่อนมาแล้วยากกว่าไอ้ตัวเนี้ย
ตายตายตายตอนนั้นอ่ะ ไม่ต้อง
จริงปะเนี่ย
พี่เคลียร์รถถังอยู่
นั้นตายแล้ว
Changing mag.
รถถังอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
อืม พี่ยิงอยู่ รถถังนี้ รถถังนี้
อ๋ออ๋อมันยิง อย่างแม่นเลยพี่
โอ้ยไอ้คนไอ้คน
รถถังยิง
ยิงยิงยิงรถถังเดินมาชุบอะคนหนึ่งใครก็ได้ขึ้นมา
รถถังระเบิดแล้ว
อยู่นี่อยู่ซ้ายมือตัวหนึ่ง
ลงมาลงมาก่อนลงมาก่อน
ขึ้นหินมาแล้วขึ้นหินมาแล้ว
The airdrop is coming.
อยู่ข้างหน้ายังไม่มาวิ่งออกไป
มีคนชุบยัง
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปไปขึ้นไปค้ำหน่อย มันวิ่งออกไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ไม่มีเลือดแป๊บนึง
มาคอนให้
Airdrop has been delivered.
เฮ้ยเหมือนมีคนโยนระเบิด
ข้างล่างมีตัวหนึ่งนะระวัง
อุ้ยอุ้ยพี่ติดไฟ
ใช่
พี่ติดไฟ อ้า
อยู่ตรงหินน่ะ
แป๊บนึง
หินเนี้ยหินเนี้ย
The safe zone is collapsing.
ติดไฟ
แป๊บนึงนะ วงได้ไหม
ได้เข้าวงอ่ะได้ เข้าวงอ่ะ สบาย
ปลาควันเยอะๆปลาควันเยอะๆพี่เข้าวง ยำเขาไม่มีบอร์ดนี่
พี่ก็ไม่มี
Only two teams left, getting close to victory.
ทีมแล้วสี่กับสอง เหลือทีแซดพลกับเจลิกนี่แหละ
แมนโอวอร์ไอ้เหี้ยอย่างแรง
เกาหลี
ชุบได้ชุบได้มันเจ็บอยู่ มันเจ็บหนักเลยแหละ แต่ระยะพี่กับมันพี่ไม่ไหว
ชุบเลยชุบเลย ชุบเลย
พี่ยำสเกลหน่อยพี่ยำ
พยายามพยายามสเกลดิ
อืมเขาเห็นพี่ยำแล้ว อ๋อรู้แล้วเขาอยู่บนเขาพี่ตัวนึง โอ้โหไม่ต้องไม่ต้องมานะ มีเข็มอยู่ เอ้า
พี่ไม่ไม่ทำไมอ่ะ ไม่ทันหรอก
ไม่อยู่ข้างหลังผม
ไม่รู้
ปาง
ไม่รู้ชุบอยู่เกือบจะสุดแล้ว
โอ้ยซ้ายซ้ายซ้าย
หรือเขายิงซ้ำ
น่าน่าจะยิงซ้ำ อยู่ซ้าย
ไอตัวบนเขาลงไปยังวะ
สเกลขึ้นแต่ตัวโน้นอ่ะ พี่ชิดขอบอยู่
พี่ยำอย่างพี่ยำมีเลือดไหมพี่ยำเติมเลือดหน่อย
น่าจะลงแล้ว จะเข้าวง
บนนี้ไม่มี
พี่ยำถือปืนแดงด้วยนี่เอเคแดง
โอเคอยู่อยู่อยู่วงล่าง อยู่แถววงเลย
ขวามือพี่อยู่ในตรงตรงคิวม่วงอะ
หลัง
อยู่ในไอห้องในคิวม่วง
แอตลาสอยู่ในแอตลาส
นั่นแหละ ออกมาเองพี่ยำเก็บได้นะ
เจ็บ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 มากเจ็บมาก
Reloading! Cover me!
เลยพี่ยำ
เออ ตาย
ดูเงินไม่เงินฟ่อนเลย
อืม
Get out of this smoke.
ดูไปก็ได้รอขยับสเกลพี่ยำจะมาแล้ว เอาจบแล้วนี่
เอา <laughs> อุ้ยหมดเลือดเลือดหมดเลยอ่ะ